เพื่อนในอาทิตย์เองวันนี้อาทิตย์จะมาเล่นเกมรถนะมีคนขอเอารถกระบะก็คือรถ Jeep นี่แหละ กับด่านทะเลทราย คนขอเขาชื่อว่า Tanaphat แต่ผมก็ทำให้นะครับ Tanaphat นะครับคนขอผมทำให้แล้วนะครับ หลายหลายคลิปเลยประมาณหกคลิปแต่ ผมจะทยอยทำ เห็นงี้ บางคนเขาได้เป็นหมื่นนะ แต่แต่คนละรถนะ มันจะเป็นรถที่อะไรนะ ที่คนเขาเล่นด่านนี้ได้เจ็ดหมื่นอะ โคตรเก่งเลย แต่ผู้ติดตามน้อยมาก <coughs> วีนัทใครสักอย่างนี่แหละที่เขาได้ที่เขาผู้ติดตามเจ็ดแสนไม่ก็หกแสนไม่ก็แปดแสนอะ ทำได้ไงเนาะ ผมก็คิดอยู่แค่เกมรถจะถึงล้านแล้วเขาอะ เงี้ย เฮ้ย โดนเต็มๆ แต่รถนี้มันดีนะเพราะว่ามันยางแบบสูงดี ผมชอบเนี่ยเวลายางเด้งดูนะ ฟึบจากสูงเลยเอาใหม่ใหม่ ปึ๊บ เนี่ยยังสูง หนึ่งเอาใหม่ เฮ้ยอย่าพึ่งดิ เนี่ยนี่คือระดับนี้นะปุ๊บ อันนี้คือขั้นแรกกับขั้นที่สองนะผมยังอัพเลเวล น้อยมาก ผมเสร็จแล้วผมจะไปล้างจานให้แม่ งั้น จะยังไม่ลงทีเดียวนะครับต้องลงแบบทยอยทยอยแต่ตอนเย็นผมพ่อผมก็จะทำให้หนึ่งอัน เนี่ยผมเสี่ยงไอ้ตรงนี้มากเลยเสียว เพราะผมตายบ่อยมาก ไม่ ผมจะไม่ตายอีกรอบหนึ่งอะ no พด ความพยายามอยู่ที่ใดความสำเร็จอยู่ที่นั่น คุณผู้ชมคิดว่าผมจะรอดไหม เนี่ย เนี่ย ผมทำอะไรวะ ความอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นผมยังไม่ตายนะครับ เฮ้ย อาทิตย์ Play คนหนึ่งมาแล้ว ก็คือรถกระบะ แต่เขาหัวแตก เออผมตาย เนี่ยผมเพิ่งเวลสองเองนะยังสูงกว่ารถคันนั้นอีก ปั๊บ บลูม แต่ผมว่า จี จี Gamer ที่ได้หมื่นสองผมคิดว่าน่าจะเติม ไม่เติมก็บอกผมด้วยนะถ้าเกิดไม่อยากโกหกนะ ถ้าเกิดไม่เติมแสดงว่าเก่งมากเลยนะ พอได้เยอะ แต่ผมไม่ได้เติมของจริงเลยน่าจะเห็นนะว่ารถผมมันเต็มแค่อันคันเดียว ไป ปัง ได้เวลาร้อยได้ แต่ว่าร่มผมมันอัพเวลน้อยไง ปาม นี่ยกล้อโชว์ นี่นะครับผมก็จะมาเล่นแบบยกล้อ หยอก ทิ้ง ปาม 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 ฟึบ เอ้ากดกดยางไม่ได้ นี่คือเร็วมากเลยนะ โอ้โหตื้อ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  เออผมมีคลิปหนึ่งให้ดู ผมเพิ่งอัดมาแล้วผมก็เพิ่งได้หนึ่งหมื่นด้วยนะ เมื่อกี้นี้เลย ป้าม นี่ ถึงคราวแมชแล้ว สามสองหนึ่งฟึบ เยอะ yes ปัง ปัง ถ้าเกิดตายเท่ากับเกมจบ คลิปจะจบ สง สงสารไอดีเก่า แต่ว่าไอดีนี้มันเลยแล้ว ผมว่าผมน่าจะตายตรงนี้ มาไล่กูจิก หยุดก่อน โอ้โห โอ้โห เด้งเลย ลาวาโดนหัวเต็มๆ โฆษณานั่นไง Tower Defense อีกแล้วอ่ะ ที่มาผสมยานะ ใส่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  โอเคข้ามไป ครูมีคนโหลด อะไรแสน ตอนนั้นเกมอื่นมีคนโหลดประมาณสิบกว่าล้าน เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้สองหมื่นหนึ่ง แต่นี้ผมทำได้แค่หมื่นเดียวรถกระบะ คลิปยังอยู่ไหม อ้าวคลิปไม่อยู่ อ้าว มันใส่ดีทีละอันเหรอ ตาย โอ้โห สาดีใจว่าคลิปยังอยู่ คลิปนั้นนะผมเฉียดตายประมาณสามสี่ห้ารอบเลยนะ เพราะมันจะมีตอนหนึ่งอะ ที่อะไรนะ ที่ตอนนั้นอะจินตนาการออกไหมคือคือมันจะเป็นแบบ ไอ้ตรงประมาณสี่พันใช่ไหม สี่พันหกพันอะมันก็จะมีขอนไม้ที่มันยาวๆ แล้วมันต้องข้ามน้ำใช่ไหม คือตอนนั้นผมก็ลอยมาอยู่ดีๆใช่ไหม ไอ้ข้างหน้าที่มันเป็นรถอันนี้แหละ แบบเนี้ยแบบมันเป็นแบบเนี้ย เอาใหม่แป๊บหนึ่งมันเป็นแบบเนี้ย แล้วมันก็ออกแบบนี้ฟุ๊บแล้วแล้วคือถ้าเกิดผมขยับอีกทีนึงก็คือตกลงไปตาย ตอนนั้นคือเล่นประมาณหนึ่งรอบอะ ก็ขี้เกียจแล้วตอนนั้นแบบ ตอนนั้นมันได้ประมาณ เก้าพันแล้วผมไปน้ำมันหมดโคตรเสียดายเลย น้ำมันหมดอะ เออนั่นแหละ ผมไปน้ำมันหมดใช่ไหมเออผมก็เล่นรอบสองนี่แหละ แล้วผมก็ติดไอ้แบบนั้นแหละ คือเฉียดมาก สาอัดคลิปมาไม่น่าทับเลย ป่าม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  คือถ้าเกิดอีกก้าวเดียวคือผมโชคดีมากเลยนะ แล้วคือทุกคนจินตนาการออกอีกไหมคือมันจะมีขอนไม้บนและล่างที่มันสั้นๆใช่ไหม นั่นแหละผมงี้ใช่ไหมแล้วผมก็ตีลังกาแล้วหมวกผมก็หลุดคือตอนนั้นอะเป็นวินาทีที่เฉียดมาก ติดบักอีกแล้วโล เออดี นั่นแหละ แล้วมีตอนหนึ่งอ่ะ เออฉีดสามประมาณสามรอบใช่ไหมเออใช่ ถามเองลืมเองเฉย ตอนนั้นใช่ไหมไอ้ด่านนี้เนี่ย ผมติดบั๊ก คือเล่นรอบหนึ่งแล้วผมก็ติดบั๊ก ไอ้ตรงเนี้ย คือผมเห็นแบบข้างล่างแบบ ยาวลงไปเลย อะไรวะ คือคือตอนแรกใช่ไหมผมก็ขับรถของผมอยู่ดีๆอยู่ดีๆหัวผมติดบั๊กอย่างเงี้ย แล้วคือผมไม่ตาย แล้วอยู่ดีๆแมปมันก็กว้างแบบโคตรๆแล้วหน้าจาผม ความพยายามอยู่ที่ไหนเอื้อตาย นั่นแหละ เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย เงี้ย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  ผมจะเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายครับ คลิปจะลงตอนเย็นเหมือนเดิมนะ คนที่ขอมาก็ชื่อ Tanaphat ตอนแรกผมพูดเลยเออพูดแล้วพูดแล้ว เวลาพูดซ้ำ ตอนนี้ผมจะเริ่มอัด Roblox นะนะแต่ผมจะไม่มีเสียงพูด หยอกมี แต่ผมจะเล่นด่านปลากลัวแบบเงียบๆให้แบบผมมันเล่นเก่งเกินไปแล้วผมก็จะใส่เพลง แล้วก็ไปดูกันได้นะ แต่ผมยังไม่อัด <laughs> ในไอ้ TikTok คุณผู้ชมเคยเจอไหมที่เขา บอกว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ เกมเกม Tower of Hell แต่ก่อนผมเวลประมาณ เวลประมาณเท่าไหร่นะ มันเยอะอะจำไม่ได้หกร้อยกว่านี่แหละ แล้วก็โดนแฮกก็คือทั้งวันทั้งคืนนะเล่นแต่ไอเกมนั้นอะ ประมาณเวลหกร้อยกว่า แล้วก็มีเงินอยู่ประมาณ เท่าไหร่นะแสนกว่าก็คือไม่ได้ซื้อเลย แล้วตอนนี้ก็ด้อยประสบการณ์มากๆเพราะไม่ได้กลับไปเล่นในเกมนั้นเลยเพราะทำใจอยู่ เผื่อโดนแฮกอีกไง แฮกอีกแล้วมันกู้คืนไม่ได้แล้วคือคือเวลมันก็สะสมยากไง ปัง โอมีแกแบบ let's go ปังแป้งปาปราปาปา อืมอีกแล้วเหรอ เจะโซโต สาม สอง หนึ่ง ผมจะเฉียดตายเพราะแบบนี้หรือเปล่า ไม่หรอกมั้ง นี่นี่ ปัง ปังไปหนึ่งที เฮ้ย เนื้อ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 ปังปัง ผมเคยแบบนี้ใช่ไหมโต้ไปโต้มาแบบนี้ แล้วมันก็แบบ พลิกไปพลิกมาใช่ไหมอยู่ดีๆผมพลิกไปพลิกมาตายเลย ตีลังกาประมาณสิบรอบอะ แต่แต่ว่า รอบหนึ่งไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะก็คือรอบหนึ่งอาจจะตีประมาณสองรอบเพราะมันเพราะไอ้รถนี้มันตี เงย สาม สองหนึ่งกดติดตามด้วยนะ ตบมือดังๆเลยตื้อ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  เฮ้อไม่ต้องตบมือกันแล้วผมใกล้สิ้นแล้ว โอ้โหตบมืออีกรอบนึงตาตุกตาตุกหยอก ตอนนี้เงินผมมันเยอะมากเลย ประมาณสิบพันล้านดูดิ ตึ๊ด ผมห้ามเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวไม่งั้นเกมจะจบ <laughs> เฮ้ยผมไม่ต้องเก็บไปตรงนี้หรอกผมกระโดดนี้มันก็ โอเคจบบ๊ายบายตืด ต่อ อี พี สองไม่ใช่แล้ว ดูซิว่าผมจะถึงหมื่นหรือเปล่าถ้าเกิดถึงหมื่นช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามด้วยนะ เยอะเลย อู้ป้า แต่ผมว่าไม่น่าถึงหมื่นหรอกไอ้รถคันเนี้ย แต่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  ช็อกโกแลตฟีลาโอ้กูจะแตก ฟอ ผมไม่เข้าใจเลยเวลาเล่นบุ๊คแคปเว่นไม่เข้าใจ ไอ้มันจะมีฮาโลวีนใช่ไหมนั่นแหละผมก็ไปนั่งเก็บตาเหลือกอยู่น่ะ เพราะมันเก็บโคตรยากเลย เออตายกูเตกกูเตกกูเตก กูเตกเออกูตาย เพื่อนวันนี้ที่ไปก่อนนะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามช่องกันที่เพจด้วยครับโอเคบ๊ายบาย ยิ้มสวยวันเด็กบ๊ายบาย แต่คลิปจะทยอยลงนะอะไรอีกเนี่ย จำได้ไหมจำไม่ได้ใครวะ ตืด